รำอัปสราบุรีรัมย์ครับ ประดิษฐ์ท่ารำโดยคุณแม่ภกาเบญจการข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวขอน้องๆที่อยู่บริเวณ สะพานนาคราชนะครับช่วงที่หนึ่งได้บันทึกภาพนะครับขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับโดยท่านดำรงชัยเนรมิตกพงศ์รองผู้ว่า ราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านสสรุ่งโรจน์ทองศรีนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านปิยะปิจนำครับท่านปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านนายอำเภอทุกอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทุกท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านกัญญาจุนธีรพงศ์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ได้บันทึกภาพนะครับและโอกาสนี้ครับขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับซึ่งนำนักเรียนเข้าร่วม การแสดงในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประเสริฐชัยพิศาสรำผู้อำนวยการโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับผู้อำนวยการทัชเวศสารติบูลครับผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรผู้อำนวยการประภาสสนิทรำผู้อำนวยการโรงเรียนละหันทรายรัชดาภิเษกครับผู้อำนวยการปัญญากุลแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกครับผู้อำนวยการอนิวัฒน์ติมุลาครับผู้อำนวยการสิงหวิทยาคมครับ ผู้อำนวยการปนัดดาจันทวงศ์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ห้าสิบเอ็ดครับผู้อำนวยการไพศาลสังกเพศครับผู้อำนวยการโรงเรียนลำปลายมาศท่านผู้อำนวยการปณิสราเสนาพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมพรสำราญครับและท่านผู้อำนวยการ ชนมพันธ์ทรัพย์สิริครับผู้อำนวยการโรงเรียนแสลงโทนพิทยาคมครับขออนุญาตได้เรียนเชิญครับ ในปีนี้ต้องบอกว่าเราได้รับความกรุณาอย่างสูงยิ่งนะครับจาก สื่อมวลชนทุกท่านนะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมในงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขออนุญาตได้ ช่างภาพนะครับขออนุญาตท่านท่านผู้ประสานงานครับได้ จัดตำแหน่งบันทึกภาพนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ครับอาจจะต้อง เป็นหลายชั้นพักนิดหนึ่งนะครับหลายชั้นพักนิดหนึ่งครับ ขออนุญาตได้ เรียนเชิญคุณแม่ผกาเบญจการนะครับ ผู้ประดิษฐ์ท่าไร่รำนะครับได้บันทึกภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธีแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับซึ่ง ในโอกาสนี้นะครับ ท่าน ชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านสสรุ่งโรจน์ทองศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านปิยะปิจนำครับปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านกัญญาจุนธีรพงศ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านพันตำรวจเอกสุวิจักรจันเยี่ยมครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ครับแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการครับท่านนายอำเภอทุกอำเภอครับได้ให้เกียรติ ร่วมในส่วนของพิธี เปิดนะครับงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับรวมไปถึงได้ ร่วมชมขบวนเสด็จของพระนางภูปตินทรลักษมีเทวีนะครับและพระนางจริยารวมถึงเทพพาหนะทั้งสิบนะครับ
แมนแมน แมนแมน ปีก่อนนู้นเราได้ถ่ายกับน้องๆถ่ายไหมครับ ปีนี้ปีนี้ถ่ายอีกอะ